อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู สเต็กไก่ซอสพริกไทยดำ ไก่นุ่มๆ ฉ่ำๆ อร่อยกลมกล่อม ทำง่ายสุดๆ นำพริกไทยดำมาใส่ในโขลก แล้วบดๆให้พอหยาบ พอบดได้ที่แล้วตัดขึ้นเอาไปพักไว้ก่อน นำกระเทียมมาหั่นซอย หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาสับเป็นชิ้นเล็กๆ ตามด้วยหั่นหอมใหญ่ หั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆ นำมะเขือเทศมาหั่นเป็นแว่น หั่นกำลังปลี นำไก่มาใส่ในถ้วย นำพริกไทยดำมาโรยบนไก่ ตามด้วยน้ำมันพืช เกลือ นมข้นจืด จากนั้นขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันดี เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน ใส่พริกไทยดำครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วญี่ปุ่นสองช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือเทศสามช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำที่เราผสมผงปรุงรสลงไปแล้ว จากนั้นใส่ซอสหอยนางรม ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเอาไปพักไว้ก่อน เราไปเริ่มทอดไก่กันก่อนค่ะ นำเนยจืดมาทาบนกระทะ เพื่อเพิ่มความหอม เกลี่ยเนยให้ทั่วกระทะให้ละลายเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟอ่อน จากนั้นนำไก่ของเราไปวางบนกระทะเลยนะคะ
ได้
พอไก่ของเราได้สีสวยแบบนี้แล้วนะคะ ก็เริ่มใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัดขึ้น มาทำในส่วนของน้ำซอสกันค่ะ ใส่น้ำมันลงในกระทะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่หอมใหญ่ลงไป เจียวให้หอม พอส่งกลิ่นหอมแล้วใส่กระเทียมลงไป เจียวหอมใหญ่กับกระเทียมให้เข้ากัน ผัดให้มีกลิ่นหอม พอส่งกลิ่นหอมได้ที่แล้วใส่น้ำซอสที่เราเตรียมก่อนหน้านี้ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมแป้งสาลีเข้าไป หาความเข้มข้นตามใจชอบได้เลยค่ะ พอใส่แป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอเดือดประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ตอนเสิร์ฟก็นำมาราดบนไก่ที่เราเตรียมก่อนหน้านี้ คู่กับมะเขือเทศกำลังปลี เป็นเมนูสเต็กไก่ที่ทำแบบง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ ลองทำตามกันดูนะ